ตลอดระยะเวลา สี่สิบสอง ปี สมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ได้สนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียนมาโดยตลอด และเนื่องจากโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี มีรากฐานที่มั่นคง มีเอกลักษณ์ตามมาตรฐานของโรงเรียนในเครือ มูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย โดยเฉพาะด้านการปลูกฝังระเบียบวินัย คุณธรรมจริยธรรม ความเป็นเลิศทางวิชาการ ด้านภาษาอังกฤษ คอมพิวเตอร์ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ดนตรี กีฬา มีสถานที่ อุปกรณ์ และสื่อการเรียนการสอนที่ครบครัน ด้วยเหตุนี้ โรงเรียนจึงได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครอง ในการส่งบุตรหลานเข้ามาอบรมสั่งสอนอย่างต่อเนื่อง ดังวัตถุประสงค์ที่สมาคมได้ตั้งไว้ คือ หนึ่ง สมาคมเป็นผู้ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนที่ศึกษาอยู่ในโรงเรียน มีความรู้ มีความประพฤติดี มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง สอง สมาคมเป็นผู้ประสานความเข้าใจอันดีระหว่างผู้ปกครองกับครู ให้เกิดความร่วมมือในอันที่จะส่งเสริมการศึกษา ศีลธรรม วัฒนธรรมและสวัสดิภาพของนักเรียน มีการแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดเห็นและประสบการณ์ ระหว่างผู้ปกครองกับครู สาม สมาคมเป็นผู้สนับสนุนให้โรงเรียนเกิดความเจริญก้าวหน้า และเกิดความสามัคคี สี่ สมาคมสนับสนุนให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียน จากวัตถุประสงค์ดังกล่าว สมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ได้มีการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา ดังต่อไปนี้ กิจกรรมบ้านสัมพันธ์รัก กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ กิจกรรมวันคริสต์มาส จัดงาน เอ ซี Unite เพื่อหารายได้สนับสนุนการจัดกิจกรรมของโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี พิธีมอบวุฒิบัตรและปัจฉิมนิเทศ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก พิธีมอบวุฒิบัตรนักเรียนเรียนดี พิธีไหว้ครูและแต่งตั้งคณะกรรมการนักเรียน ระดับอนุบาล ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษา กิจกรรมวันแม่ พิธีสดุดีนักบุญหลุย และกิจกรรมอัสสัมชัญปันน้ำใจ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางสมาคมได้สนับสนุนการจัดหารถยนต์พลังงานไฟฟ้า จำนวนหนึ่งคัน มูลค่า สองแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท ในส่วนของกิจกรรมของสภานักเรียน ฝ่ายกิจการนักเรียน แบ่งออกเป็น สาม ระดับ หนึ่ง สภานักเรียนระดับปฐมวัย สอง สภานักเรียนระดับประถมศึกษา และ สาม สภานักเรียนระดับมัธยมศึกษา เนื่องจากในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดสภาวะการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งสภานักเรียนได้ตามปกติ ทางฝ่ายกิจการนักเรียนจึงได้จัดการเลือกตั้งผ่านระบบออนไลน์ และผลการเลือกตั้งประธานสภานักเรียนระดับมัธยมศึกษา ได้แก่ นายอัจฉริยวุฒิพิมพ์ปัด
สวัสดีครับ ผมนายอัจฉริยวุฒิพิมพ์ปัด ประธานสภานักเรียน โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีครับ วิสัยทัศน์ของสภานักเรียนนะครับ สภานักเรียนมุ่งจัดกิจกรรมที่เกิดจากกระบวนการที่มีส่วนร่วมของสภานักเรียนทุกฝ่ายครับ เพื่อพัฒนากิจการสภานักเรียนให้สอดคล้องกับวิถีประชาธิปไตย และให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่จัดขึ้น ทั้งนี้เพื่อเป็นแนวหน้าระดับประเทศในการส่งเสริมประชาธิปไตย และกิจการของสภานักเรียนครับ พันธกิจของสภานักเรียนมีดังนี้ครับ หนึ่ง จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียน สอง ส่งเสริมและปลูกฝังประชาธิปไตยให้นักเรียน เกิดความรู้ความเข้าใจในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สาม จัดประสบการณ์ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการฝึกบริหารงานสภานักเรียน โดยการปฏิบัติจริง ผลงานที่ผ่านมาของสภานักเรียน หนึ่ง รับโล่รางวัลเยาวชนต้นแบบ สาขาภาวะผู้นำระดับแพลตตินัม จากสโมสรโรตารี่จตุจักร สอง รับรางวัลชนะเลิศ โรงเรียนส่งเสริมนวัตกรรมด้านการป้องกันทุจริตคอร์รัปชันดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากโครงการพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์ และแกนนำเยาวชนนักตรวจสอบทุจริตคอร์รัปชัน ภายใต้การสนับสนุนของกองทุนป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ จะเห็นได้ว่าสภานักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี นอกจากจะเป็นผู้นำในด้านการจัดกิจกรรมต่างๆแล้ว ยังเป็นผู้นำในด้านการเรียนอีกด้วย และทั้งหมดนี้คือพันธกิจ วิสัยทัศน์ และผลงานของสภานักเรียน โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีครับ ขอบคุณครับ